สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพร้อมเล่า5นาทีนะครับรายการอัดยาวเลียวนะครับไม่มีคัดไม่มีตัดฟังกันแบบยาวๆนะครับสำหรับเช้าวันศุกร์นี้นะฮะเมื่อวานติดไว้ว่าเดี๋ยวเราจะมาให้เลขเด็ดกันแต่ไม่รู้จะเด็ดหรือเปล่านะแต่ขออนุญาตเดี๋ยวให้ไว้ท้ายรายการนะครับดังนั้นต้องฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะถึงจะได้ฟังเลขเด็ดนะถูกก็ดีใจด้วยถ้าไม่ถูกก็ไว้งวดหน้าแต่ว่าการันตีว่าเคยให้มาแล้ว3งวดนะไม่ถูกทักงวดหยอกหยอกนะฮะอ่ะก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวมาฟังประเด็นสำคัญทางการเมืองกันล่าสุดนะครับต้องบอกเลยว่าเกิดประเด็นสำคัญทางการเมืองที่แบบว่ากระเพื่อมมากเรื่องการซื้องูครับ ซื้องูเห่าเนี่ยครับเห่าห้อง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 เนี่ยแหละครับเพราะว่ามีสสขอนแก่นผมไม่แน่ใจจังหวัดนะแต่เอาว่าเป็นสสพรรคส้มก็แล้วกันนะครับออกมาแฉว่ามีคนบอกว่าให้โหวตให้2ครั้งนะครับและเดี๋ยวจะยกมือให้หลังจากนั้นให้ได้10ล้านไม่น่าเชื่อครับ คืออย่างนี้ก่อนไปทีละ step แรกเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยบางคนก็บอกนะสสพรรคส้มนะครับบางคนก็บอก10ล้านบางคนก็บอก15ล้านบางคนก็บอก20ล้านที่ผ่านมาไม่มีหลักฐานอะไรเลยพูดไปเรื่อยไปเปื่อยเหตุการณ์บอกว่าตอนแรกบอกถามทำไมไม่ปล่อยคลิปออกมาถ้าสสบอกว่าเป็นเพราะเพจมีปัญหาเลยไม่สามารถปล่อยคลิปเสียงได้คุณไหมศิริกัญญาไปออกรายการคุณสรยุทธ์ก็บอกว่าคลิปเสียงมีปัญหานะครับไม่สามารถปล่อยได้จนวันนี้ก็ปล่อยออกมานะครับในช่องของไทยรัฐ ผมไปนั่งฟังแล้วเนี่ยมันเป็นการเจรจาการพูดคุยกันคุยกันไปคุยกันมาผมว่ามันดูโจ่งแจ้งไปหน่อยนะและผมจะบอกว่ามีนักวิชาการทางการเมืองที่ผมเคารพท่านหนึ่งเขาบอกเขาการันตีมาเลยเขาบอกว่าน่าจะเฟกอะครับ เพราะการพูดคุยเนี่ยมันดูไม่มีชั้นเชิงการพูดคุยเจรจาเรื่องสำคัญแบบนี้เนี่ยมันจะต้องมีชั้นเชิงผู้ที่มาพูดเนี่ยจะต้องมีผู้ที่เข้าใจในบริบทตรงนี้ผมไม่ได้บอกว่าสนับสนุนให้มีการซื้อเสียงขายเสียงกันในสภาแบบนี้นะครับแต่การซื้อเสียงขายเสียงแบบนี้เนี่ยถ้ามันจะเกิดขึ้นผมว่ามันน่าจะรัดกุมและรอบคอบมากกว่านี้อันนี้ผมว่าเหมือนโทรไปสั่งของนะทุกคนมันพูดไปเรื่อยไปเปื่อยถามว่าโหวตร่างไหนก็ตอบไม่ได้ต้องโหวต2ร่างร่างไหนก็ไม่มีการชี้ชัดออกมาที่สำคัญบอกว่าให้โหวตเสร็จแล้วไม่ต้องย้ายพรรคคำถามถ้าโหวตเสร็จแล้วไม่ย้ายพรรคตัวสสที่โหวตเนี่ยจะมีชีวิตอยู่รอดในพรรคได้อย่างไรแล้วที่น่าตั้งคำถามไปกว่านั้นน่าสงสัยนะครับว่าทำไมรู้ไหมว่าใครๆก็จะไปซื้อแต่กับพรรคประชาชนทำไมใครๆไม่ไปซื้อพรรคภูมิใจไทยบ้างแล้วที่สำคัญสังเกตไหมครับคนที่พยายามจะออกมาเต้าข่าวว่ามีการซื้องูเห่าซื้ออะไรอย่างเงี้ยจะมาจากพรรคประชาชนล้วนๆครับจะมาจากพรรคส้มล้วนๆครับหรือว่าจริงๆแล้วพรรคนี้เนี่ยเป็นฟาร์มงูเห่าเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงงูเห่าอย่าให้ผมเห็นนะครับตอนเดินเข้าสภาใช้ขาเดินแล้วพอตอนออกมาเอาท้องเลื้อย แบบเนี้ยอย่าให้เห็นเลยครับเห็นแล้วมันอุจาดตาแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยประธานวิปฝ่ายรัฐบาลนะครับท่านวิสุทธิ์ชัยนรุณนี่ก็ได้มีการแถลงบอกว่าถ้าสมมุติเป็นข้อเท็จจริงเนี่ยเปิดชื่อมาเลยคือเรื่องแบบนี้เนี่ยอย่าไปแฉคลิปกันเลยครับนะแฉคลิปเสร็จปุ๊บวันนี้พรุ่งนี้เปิดชื่อมาเลยว่าเป็นพรรคไหนสสคนไหนคือถ้าเป็นข้อเท็จจริงเนี่ย ก็ควรเอาให้ประชาชนรู้ต่อให้เป็นฝั่งรัฐบาลไปซื้อจริงๆเนี่ยแล้วถ้ามันผิดเนี่ยผมก็พร้อมที่จะช่วยตำหนินะครับผมก็พร้อมที่จะว่าผมก็พร้อมที่จะเอาจริงเอาจังแต่ผมมั่นใจอย่างหนึ่งว่ารัฐบาลที่พูดเนี่ยไม่ใช่เพื่อไทยครับเพื่อไทยไม่ได้ไปซื้อแล้วเสียงละ10 ล้านคิดดูถ้าต้องซื้อ5เสียง50 ล้านเนี่ยผมว่ามันแพงไปครับเราลองคำนึงถึงหลักความเป็นจริงและการพูดหลักกิโลอะไรอย่างเงี้ยนะ1กิโล10กิโล5กิโลผมว่าอันนี้ดูหนังสงครามส่งด่วนเยอะไปหน่อย ก็เลยออกไปลูกเพ้อพบลำพันไปหน่อยนะครับดังนั้นผมการันตีไว้อย่างหนึ่งว่าถ้ามีเนี่ยให้เอาออกมาเปิดชื่อเลยนะพูดไปเลยสสคนไหนพรรคไหนพูดชื่อมานะฮะจริงๆประชาชนจะได้ไม่ต้องไปไม่งั้นต้องมานั่งดูว่าใครต้องมานั่งจับพิรุธแล้วล่าสุดมีการบอกว่าคนที่ซื้อเสียงเนี่ยเป็นหมอศรียาดาทันตแพทย์หญิงศรียาดาปริมาพันธ์ที่ยกมือประท้วงบ่อยๆนะไม่ใช่ครับหมอศรียาดาเนี่ยผมมีโอกาสได้พูดคุยกับท่านบ่อยเสียงท่านไม่ใช่อย่างนั้นครับและที่สำคัญเนี่ยเวลาท่านอภิปรายเสียงท่านกังวานกว่านั้นไอ้คนที่โทรไปนะผมนึกว่าเป็นอะไรรู้ไหมคนคอยแบบว่าไอ้คนที่โทรไปเลยนะผมคิดว่าเป็นคนคอยเรียกลูกค้าทุกคน เลขเข้ามาจ้าเลขเข้ามาจ้าดังนั้น ไม่ใช่อ่ะเพราะว่าไม่ใช่หมอศรียดาและการันตีเอาถ้าเป็นหมอศรียดาขึ้นมาเนี่ยผมยอมเอามีดฟันคอตัวเองอ่ะ ผมว่าไม่ใช่อ่ะ ไม่มีทางเป็น 100% นะถ้าบอกว่าเป็นหมอศรียดาไม่มีทาง 100% ผมการันตี นะครับแล้วเรื่องนี้เนี่ยเปิดออกมาครับรัฐบาลพร้อมช่วยตรวจสอบเพราะเรื่องนี้มันกระทบหลายอย่างแต่ถ้าโกหกมดเท็จขึ้นมาเนี่ยนะอีลักอีเหลืองปลอมขึ้นมานะครับ มีคุกรออยู่นะครับมีจริยธรรมรออยู่นะครับดังนั้นท่านสสทำอะไรต้องคิดหน้าคิดหลังส่งคุณไหมศิริกัญญาถ้าสมมุติว่าสสคนนี้ทำความผิดในการกุเรื่องขึ้นมาคุณไหมศิริกัญญาก็มีส่วนในการนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่คอมพิวเตอร์เช่นกันนะฮะอันนี้คือเรื่องของการซื้อสสแล้วก็ก่อนจะไปจบรายการขออีกเรื่องหนึ่งนะครับกองทัพนะครับได้มีการแถลงนะครับตอนนี้พบโดรนนะครับพบโดรนที่บินเนี่ยนะครับในพื้นที่นะครับสุรินทร์บุรีรัมย์อุบลนครราชสีมาและร้อยเอ็ดนะครับจำนวน94ลำแล้วมีทหารนะครับบริเวณชายแดนนะครับของกัมพูชาที่ ทำการลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่นะครับตอนนี้เป็นจำนวนมากนะครับปัจจุบันทหารไทยได้มีการตรึงกำลังแล้วนะครับแล้วก็ขอประชาชนเนี่ยติดตามข่าวสารที่แน่นอนนะครับเน้นย้ำที่แน่นอนนะครับตอนนี้พวกสื่อออนไลน์อะไรพักไปก่อนเลยติดตามข่าวสารที่แน่นอนเหมาะสมนะครับแก่สถานการณ์จะได้ไม่เกิดการยุแยงปลุกปั่นนะครับตอนนี้เนี่ยแต่ว่าตามบริเวณชายแดนที่โดรนที่มันล้ำเข้ามาในอธิปไตยเนี่ยรู้สึกจะ 25-30 ลำนะก็อยากให้ทางกองทัพมีมาตรการในการตอบโต้จะยิงจะอะไรในทางโดรนก็ว่ากันไปอย่าปล่อยให้มันเป็นปัญหาหมักหมมนะครับยังไงก็ฝากด้วยส่วนเลขเด็ด เนี่ยงวดนี้เนี่ยผมก็ ไม่รู้จะชอบอะไรนะเพราะว่า คือผมนี่ก็ชอบหลายเลขแต่ว่าถ้าให้พูดเนี่ยนะครับถ้าใครเคยเขาเรียกว่าใครเคยเห็นผมหลายๆครั้งเนี่ยผมว่าผมชอบ หลายเลขแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยกฎหมายเนี่ยมันต้องแก้หลายมาตรานะครับแต่มาตรา116เนี่ยก็เป็นมาตราที่น่าสนใจนะครับมาตรา116นี่ก็มีความน่าสนใจเหมือนกันเพราะมันถูกเอาไปร้องเรียนควบคู่กับ112บ่อยแต่ว่า112ผมไม่สนใจนะผมสนใจ116นะฮะก็เป็นกฎหมายที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับที่จะต้องไปดูแลยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับและเดี๋ยวจะได้มาเจอกันนะครับในวันเสาร์ 2 ทุ่มตรงในรายการ Big Talk ครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตจากลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย